ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เรียนดีมีความสุข กลับมาเรียนอย่างมั่นใจ เริ่มเทอมใหม่อย่างมีความสุข ประจำปีการศึกษา 2568 ของโรงเรียนบ้านหนองขุ่นเหล่าหลักวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 บริหารงานโดย นายนฤปะ สืบวงศา โรงเรียนบ้านหนองขุ่นเหล่าหลักวิทยา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียน 155 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 18 คน ด้านอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมและความปลอดภัย โรงเรียนได้ปรับปรุงอาคารเรียน อาคารประกอบ ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ประตู รั้วโรงเรียน สิ่งก่อสร้างอื่น ๆ ให้มีความแข็งแรง สะอาด และปลอดภัยพร้อมใช้งาน มีการซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้า ระบบประปา รวมทั้งอุปกรณ์ไฟฟ้า และเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด ให้มีสภาพพร้อมใช้งานอย่างปลอดภัย มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีกล้องวงจรปิดครอบคลุมบริเวณสถานศึกษา มีห้องน้ำห้องส้วมสะอาด ปลอดภัย เพียงพอ ถูกสุขลักษณะได้มาตรฐานพร้อมใช้งาน ตามนโยบายสุขาดีมีความสุข โรงเรียนได้จัดวางคอมพิวเตอร์ โต๊ะ เก้าอี้ ตู้เก็บเอกสาร เครื่องขยายเสียง ในที่ที่เหมาะสม ปลอดภัย เพียงพอต่อการใช้งานเป็นระเบียบ มีการตรวจสอบระบบไฟฟ้า สายไฟ ชุดระบบป้องกันกระแสไฟฟ้าลัดวงจร หรืออุปกรณ์ตัดกระแสไฟฟ้าอัตโนมัติที่พร้อมใช้งานและปลอดภัย มีการปรับปรุงและพัฒนาสิ่งปลูกสร้างสภาพแวดล้อมต่างๆ ในโรงเรียน จัดให้มีผู้รับผิดชอบ จัดทำป้ายคำเตือน มีการซ่อมแซม บำรุงรักษาให้มีความปลอดภัย โรงเรียนมีการวางแผนรับมือกับภัยพิบัติ และการป้องกันอุบัติภัย อุบัติเหตุในสถานศึกษา มีแผนเผชิญเหตุในการป้องกันภัยต่างๆ มีการซักซ้อมและมีการทบทวนปรับปรุงแผนเผชิญเหตุให้เป็นปัจจุบันและครอบคลุมทุกภัย มีการประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนผู้ปกครองทราบถึงภัยพิบัติทางธรรมชาติและสถานการณ์ฉุกเฉิน มีเครื่องมือปฐมพยาบาลที่พร้อมใช้งานอยู่เสมอ โรงเรียนมีมาตรการรักษาความปลอดภัยในการใช้เส้นทาง จัดที่จอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์ จุดจอดรถรับส่งนักเรียนให้เหมาะสม กำกับดูแลให้นักเรียนปฏิบัติตามพรบการจราจร และข้อปฏิบัติในการขับขี่ยานพาหนะ ให้ความรู้ความเข้าใจ สร้างความตระหนักในหลักของความปลอดภัย โรงเรียนได้เตรียมการจัดหาและบริการน้ำดื่มที่สะอาด ถูกสุขลักษณะและปลอดภัย มีการจัดให้บริการอาหารกลางวันให้นักเรียนอย่างเพียงพอ ปฏิบัติตามหลักสุขาภิบาลอาหาร ให้นักเรียนได้รับประทานอาหารที่สะอาด ปลอดภัย และเหมาะสมต่อวัยอย่างต่อเนื่อง ให้ผู้เรียนมีความปลอดภัยในทุกรูปแบบ มีประกันภัยที่ครอบคลุม สุขภาพและอุบัติเหตุ มีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านสุขภาพของผู้เรียน ด้านผู้เรียนและนโยบายเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนได้จัดทำแผนปฏิบัติการของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับสภาพปัจจุบัน มีการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรกระบวนการเรียนรู้ ให้มีความยืดหยุ่นและรองรับการเรียนในยุคใหม่ มีรูปแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อและเทคโนโลยีทางการศึกษา จัดตารางเรียนตารางสอนให้แล้วเสร็จก่อนเปิดภาคเรียน นักเรียนสามารถได้เรียนในวันแรกของการเปิดภาคเรียน ด้านโครงการอาหารกลางวันและอาหารเสริมหรือนม โรงเรียนเตรียมการสำรวจจำนวนนักเรียนที่ได้รับงบประมาณค่าอาหารกลางวัน บริหารจัดการให้มีอาหารกลางวัน อาหารเสริมหรือนม และน้ำดื่มที่สะอาดถูกสุขอนามัย นักเรียนได้รับประทานอาหารกลางวันทุกคน มีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานเกี่ยวกับงบประมาณอาหารกลางวันให้ผู้เกี่ยวข้องทราบอยู่เสมอ